วันนี้บรรยากาศ ที่จะพาไปเป็นการ ใส่ บาตรข้าวเหนียวที่เมืองหลวงพระบางนะครับ ก็คณะทัวร์ก็ได้มารอตักบาตรกัน นะครับ อ๋ออันนี้ไอ้คำโนดคำเต้นแม่พูน แล้วก็แม่บัวซอนนะครับ ก็ นั่งรอตักบาตรกันอยู่ที่หน้าวัดนี่นะครับเดี๋ยวสักกำตุเจ้าเพื่อก็จะออกมาละ ม่วนครับแม่ก้าก็มาขายของ บรรยากาศนะไอ้คำเต้นกับลังเยงกล้อง บรรยากาศช่วงนี้ก็กำลังหน่วกันอยู่นะครับ แม่ค้าก็ล่นขายครัวกัน เปิ้นก็ม่วนพอเปิ้นเนาะ บรรยากาศ พ่อตึกพ่อยังกาดสันปะค่อยบ้านเฮานำบ่เดียวเนาะ นี่นะครับทีมงานที่เรามาด้วยกัน นั่งใหญ่ แน่น ใส่สบายกันเปิงเป็นเปิง อันนี้แอนสาวน้อยนะครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลยแช่หลายๆอันนี้ประเพณี พ่อถ่ายยาวๆถ่ายยาวๆมา ยาว ยาว
นี่นะ
มีสบาย เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่มีสบายอยู่ พลาดหน่อย
วันเสาร์เนาะ
ไปหาที่นั่ง